ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำวันพฤหัสบดี วันที่ 18 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง จงร่วมขบวนแห่นี้ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม กิจการบทที่ 19 ข้อที่ 20 พระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็เกิดผล เจริญและมีอานุภาพยิ่ง กิจการบทที่ 19 ข้อที่ 20 พี่น้องคะ พระคัมภีร์บอกเราว่า พระเยซูทรงทำพันธกิจต่อฝูงชนมากมาย เมื่อพระองค์ทรงดำเนินตามถนนในอิสราเอล มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงเทศนากับฝูงชนที่ริมทะเลสาบกาลิลี และพระคัมภีร์บันทึกว่า ฝูงชนกำลังเบียดเสียดพระองค์เพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า ในลูกาบทที่ 5 ข้อที่ 1 พระเยซูทรงเทศนาว่าแผ่นดินสวรรค์ได้มาแล้ว และพวกเขาควรกลับใจจากความบาปและเข้าในแผ่นดินที่พระองค์เสด็จมาเพื่อสถาปนาขึ้น ในมาระโกบทที่ 1 ข้อที่ 14 ถึง 15 แต่แทนที่จะเชื่อในพระองค์และเข้าสู่แผ่นดินของพระองค์ พวกเขากลับปฏิเสธพระองค์ เขาถูกตรึงที่ไม้กางเขน ถึงแม้ว่าทั้งหมดจะบรรลุตามแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้า แล้วเหล่าอัครทูตก็มาถึง พวกเขาก็ออกไปเทศนาว่า แผ่นดินที่พระเยซูได้เสด็จมาสถาปนานั้นจริง และพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า ถึงแม้ว่าพวกเขาจะตรึงพระองค์ที่ไม้กางเขน พระเจ้าได้ทำให้พระองค์เป็นขึ้นมาจากความตาย ในกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 22 ถึง 24 พวกเขาเทศนาว่า พระเยซูทรงพระชนอยู่ และพระเจ้าได้ทรงกำหนดให้พระองค์เป็นผู้พิพากษาคนเป็นและคนตาย ในกิจการบทที่ 10 ข้อที่ 42 ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง ในวันแรกที่เปโตรเทศนาข่าวสารนี้ด้วยการเต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระคัมภีร์กล่าวว่า ต่อฝูงชนจำนวนมากและ 3,000 คน คนมอบหัวใจให้แก่พระคริสต์ในกิจการบทที่ 2 ข้อที่ 41 และในกิจการบทที่ 4 ข้อที่ 4 ครั้งต่อไปที่เขาเทศนา คน 5,000 คนมอบหัวใจของเขาให้กับพระคริสต์ และในกิจการบทที่ 6 ข้อที่ 2 หลังจากนั้นก็กลายเป็นฝูงชนที่เชื่อ และในกิจการบทที่ 14 ข้อที่ 1 จากฝูงชนก็กลายเป็นคนเป็นอันมาก ฮาเลลูยา สรรเสริญความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าร่วมกันนะคะพี่น้อง มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงในสมัยของเรา เรากำลังเป็นพยานถึงการเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระวิญญาณในยุคสมัยนี้ มีการเก็บเกี่ยววิญญาณอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเข้าสู่อาณาจักร เกินกว่าที่เราเคยเห็น พระคำของพระเจ้ากำลังเติบโตและแพร่หลายอย่างแข็งแกร่งในประเทศต่างๆของโลก หนังสือเฝ้าเดี่ยวพระวจนะแห่งความจริง เป็นเครื่องมือหนึ่งในการเข้าถึงคนทั้งโลก ด้วยวิธีการที่ได้ผล นี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราทำ และพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์อยู่เหนือเรา จงเข้าร่วมขบวนแห่ของผู้ประกาศนำดวงวิญญาณ คุณสามารถลงทะเบียนได้ที่ www ถ้าคุณยังไม่ได้ทำและพบว่าคุณสามารถเข้าถึงที่ดิน ละแวกบ้าน หรือชุมชนของคุณที่คุณอาศัยอยู่ หรือทำธุรกิจและภูมิภาคอื่นๆได้อย่างไร ขอบคุณพระเจ้า ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก พระองค์ได้ทรงส่งเราไปล่วงหน้า ก่อนการเสด็จมาของพระคริสต์ เพื่อให้ความรู้เรื่องความรอดแก่ทุกคน ข้าพระองค์มุ่งมั่นที่จะประกาศข่าวประเสริฐในวันนี้ โดยการนำพระคำของพระองค์ไปจนที่สุดปลายแผ่นดินโลก ด้วยสอนวิธีแห่งความชอบธรรม ให้แก่ทุกประเทศ พระองค์ได้มอบตั๋วให้แก่เรา ให้ไปทั่วโลก และเรากำลังส่งผลกระทบต่อประชาชาติด้วย ความจริงของพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า ในยุคสมัยปัจจุบันนี้คือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง และเป็นพยานถึงการเคลื่อนไหวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระวิญญาณเสมอ และเวลานี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้น พี่น้องคะ ในพระคำของพระเจ้ามีหลายตอนที่บอกว่าในยุคอัครทูต มีการเป็นพยานที่ยิ่งใหญ่และหมายสำคัญและการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นมากมาย ในยุคตอนนี้ ปัจจุบันนี้ เวลานี้ การอัศจรรย์ของพระเจ้าก็ยังคงมีชีวิตและเคลื่อนไหวอยู่ และการเคลื่อนไหวนั้นก็ยิ่งใหญ่มากนะคะพี่น้อง ฉะนั้นวันนี้พระคำของพระเจ้าจึงหนุนใจให้พี่น้องที่จะลุกขึ้นที่จะอยู่ในขบวนแห่งการประกาศข่าวประเสริฐ ลุกขึ้นเพื่อร่วมขบวนในการขยายแผ่นดินของพระเจ้า เป็นการขยายแผ่นดินที่เต็มไปด้วยหมายสำคัญ และการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ ให้ผู้คนได้รับความรอดในทุกหนทุกแห่งที่เราไป ผู้เชื่ออยู่ที่ไหน หมายสำคัญอยู่ที่นั่น และสิ่งนี้ยังคงเป็นจริงในปัจจุบันนี้นะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์